คำชะโนด เกาะลอยน้ำ เผยตำนานป่าลี้ลับ ป่าคำชะโนด คำชะโนด ป่าลึกลับ ที่เมื่อหลายๆคนพูด ก็จะนึกถึงความลี้ลับเกี่ยวกับพญานาค ความเชื่อที่ว่าเกาะคำชะโนดไม่เคยจมน้ำ เพราะมีพญานาคคอยปกป้องรักษา และเรื่องราวที่ทำให้เรารู้จักคำชะโนดมาขึ้นนั้น ในปี 2532 ก็คือตำนานผีจ้างหนัง จนกระทั่งมีคนนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ความเป็นมาของคำชะโนดที่เกี่ยวพันกับพญานาค ได้แก่ เรื่องผีจ้างหนังมาฉาย ซึ่งก็คือนาค แปลงกายเป็นมนุษย์ ไปว่าจ้างหนังกลางแปลง ให้ไปฉายที่คำชะโนด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาชาวบ้านจัดงานประจำปี มีมหรสพมากมาย นาคก็ขึ้นมาเที่ยว โดยแปลงร่างกายเป็นคนธรรมดา ผู้หญิงจะแต่งตัวเสื้อขาว นุ่งผ้าสีคล้ายๆสีดำ ผู้ชายชอบโพกศีรษะด้วยผ้าแดง คำชะโนด เกาะลอยน้ำ มีลักษณะคล้ายๆเกาะ โดยโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางทุ่ง มีน้ำล้อมรอบ มีเนื้อที่ประมาณ 20 กว่าไร่ มีต้นไม้ชนิดหนึ่ง เรียกว่า ต้นชะโนด ขึ้นเต็มไปหมด เมื่อเข้าไปที่คำชะโนด อากาศจะเย็นสบาย เหมือนติดแอร์ ที่นี่พอนึกถึงหน้าฝน รอบๆเกาะ น้ำจะท่วมทุกปี แต่ที่คำชะโนด น้ำจะไม่ท่วม ดูเหมือนว่าเกาะนี้จะลอยขึ้นตามน้ำ คือถ้าหากน้ำขึ้นก็จะขึ้นตาม น้ำลงก็จะลงตาม น่าประหลาดใจมากๆ น้ำจะเอ่อล้นมาจากแม่น้ำสงคราม ซึ่งแม่น้ำสงครามจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่คำชะโนดแห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่า มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีคนนำไม้ไผ่ลำยาวๆ3ต้นมาต่อกัน แล้วหยั่งลงไป ปรากฏว่ายังไม่ถึงพื้นเลย แต่แปลกที่ว่า เมื่อโยนเหรียญลงไป จะมองเห็นเหรียญได้หมด น้ำใสมาก ชาวบ้านมีความเชื่อว่า พญานาคได้ออกมาจากปล่องนี้ คุณครูแม่ใหญ่เมตตาให้คำตอบไปว่า คำชะโนดคือรอยต่อระหว่างภพมนุษย์กับภพบาดาล เพราะตรงนั้นเป็นโพรงน้ำต่อไปถึงลำน้ำโขงที่พญานาคเขาขุด หรือเอาไว้เพื่อเชื่อมต่อภพมนุษย์ เป็นไปตามที่เขาร่ำลือกัน ปริศนาป่าไม้เคยจมน้ำ ปาฏิหาริย์ครั้งแรกปีพุทธศักราช 2519 เกิดน้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมทั้งท้องที่อำเภอบ้านดุง แต่น้ำไม่ท่วมคำชะโนด คุณครูแม่ใหญ่เมตตาให้คำตอบไว้ว่า ที่น้ำไม่ท่วมเพราะพญานาครักษาไว้ เนื่องจากมีศาลบูชาพญานาคสองท่าน โดยนาคบริวารช่วยกันไล่มนต์แล้วหนุน ดุล ดันแผ่นดิน เป็นเหตุให้สูงขึ้นพ้นจากน้ำ ในตำนานอุรังคธาตุได้กล่าวถึงพญานาคในตอนหนึ่งว่า มีพญานาคสองตนชื่อ พระยาสุวรรณนาค และพระยาสุทโธนาค ได้ครอบครองหนองแสอยู่คนละส่วน วันหนึ่ง พญานาคทั้งสอง เกิดขัดข้องหมองใจกันเรื่องแบ่งปันอาหาร จึงก่อสงครามต่อสู้กัน ทั้งสองฝ่ายต่างสู้รบกันอยู่นานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน เป็นเหตุให้เดือดร้อนไปทั้งสามภพ ทั้งภพบาดาล ภพมนุษย์ และภพสวรรค์ การสู้รบของพญานาคทั้งสองบังเกิดความร้อนถึงพระอินทร์ พระอินทร์จึงได้เสด็จมายังหนองแส แล้วเข้ามาห้ามปรามไม่ให้รบพุ่งกัน จากนั้น พระอินทร์จึงตั้งกติกาให้พญานาคทั้งสองแข่งขันกัน ขุดแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน ใครขุดถึงทะเลก่อนกัน พระอินทร์จะมอบปลาบึกให้เป็นรางวัล ในที่สุดก็ปรากฏว่า พระยาสุทโธนาคเป็นฝ่ายชนะ จึงเป็นผู้ได้ปลาบึกมาไว้ยังแม่น้ำโขงแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นปลาบึกจึงปรากฏมีเพียงในแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียวเท่านั้นในโลก นอกจากนี้ พระยาสุนโธนาคยังได้ร้องขอเอาปากปล่องประตูทางขึ้นลงต่อพระอินทร์เพื่อติดต่อกับเมืองมนุษย์และสวรรค์ไว้3แห่ง ปากปล่องพญานาคแห่งที่หนึ่งอยู่ที่บริเวณพระธาตุหลวง ใจกลางกำแพงนครเวียงจันทร์ประเทศลาว บางตำนานเล่าว่าบริเวณใต้ฐานพระธาตุหลวง มีลักษณะเป็นปากปล่อง มีโพรงลึก เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ลงไปใต้ดิน ซึ่งต่อมาได้สร้างพระธาตุครอบไว้ ปากปล่องพญานาคแห่งที่สองอยู่บริเวณดอนจันทร์ของประเทศลาว ดอนจันทร์เป็นเกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ผู้คนลุ่มน้ำโขงแถบนี้เชื่อว่า บริเวณหาดดอนจันทร์มีประตูพญานาคที่พระยาสุทโธนาคร้องขอไว้อีกแห่งหนึ่ง ปากปล่องพญานาคแห่งที่สามอยู่ที่เมืองคำชะโนด ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คำชะโนดมีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่โผล่ขึ้นกลางน้ำทั่วอาณาบริเวณคำชะโนด มีต้นไม้ลักษณะประหลาดหลายชนิดเกิดขึ้นเต็มบริเวณ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าต้นชะโนด จากหลักฐานข้อมูลลักษณะของต้นไม้ชนิดนี้ ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่เฉพาะที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นในโลก ต้นชะโนดมีลักษณะคล้ายกับต้นมะพร้าวต้นหมากและต้นตาลผสมกัน แต่มีขนาดเล็กกว่าต้นตาล ลำต้นเท่ากับต้นมะพร้าวมีกาบห่อหุ้มตามกาบรอบต้นจะมีหนามยาวแหลมคมน่าเกรงขาม เมื่อยามต้นชะโนดล้มลง จะมีเสียงวืดวืดวือวือ ฟังแล้วน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก บริเวณด้านในของเกาะคำชะโนด น้ำศักดิ์สิทธิ์หรือปล่องพญานาคปรากฏอยู่ในนั้น วังนาคินคำชะโนดแห่งนี้ ปรากฏตำนานลี้ลับและเรื่องราวมหัศจรรย์มากมายให้กล่าวขาน ตามตำนานเล่าว่า พระอินทร์ให้พระยาสุทโธนาค มาตั้งบ้านเรือนอยู่แถวนี้ซึ่งมีต้นชะโนดขึ้น แล้วพระอินทร์ได้กำหนดไว้ว่า ใน1 เดือนเมื่อถึงข้างขึ้น15 วันให้พระยาสุทโธนาคกลายร่างเป็นมนุษย์ พระยาสุทโธนาคเมื่อกลายร่างเป็นมนุษย์มีชื่อเรียกว่าเจ้าพ่อพระยาศรีสุทโธ มีวังนาคินคำชะโนดเป็นถิ่นพำนักส่วนอีก15 วันข้างแรมพระอินทร์กำหนดให้พระยาสุนโธนาคและบริวารกลายร่างเป็นนาคเมื่อพระยาสุทโธนาคกลายร่างเป็นนาค มีชื่อเรียกว่า พระยานาคราชศรีสุทโธ และให้อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่ละแวกนั้นมักจะอัศจรรย์ในมิติลี้ลับอยู่เสมอ เช่นเห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญบ้างเห็นผู้หญิงไปยืมเครื่องมือทอผ้าจากชาวบ้านบ้าง หรือบางครั้งชาวเมืองชะโนดจัดงานบุญประจำปี และว่าจ้างเอาภาพยนตร์เข้าไปฉายที่กลางเมืองชะโนดก็เคยมีเป็นที่กล่าวขานกันจนหน่วยฉายหนังเร่เมืองอุดรหวาดผวาไปตามๆกัน หรือแม้เวลาที่เกิดน้ำท่วมใหญ่บริเวณรอบๆตัวเกาะ เมืองชะโนดก็จะยกตัวลอยขึ้นทั้งเกาะ น้ำจึงท่วมไม่ถึงตัวเกาะคำชะโนดครั้นเมื่อเวลาน้ำลดตัวเกาะก็จะลดลงเหมือนเดิมเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองคำชะโนด คำชะโนดแห่งนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าปล่องพญานาค เคยมีคนนำไม้ไผ่ลำยาวๆ3 ต้นมาต่อกันแล้วหยั่งลงไป ปรากฏว่ายังไม่ถึงพื้นเลย แต่แปลกที่ว่าเมื่อโยนเหรียญลงไป จะมองเห็นเหรียญได้หมด น้ำใสมาก ชาวบ้านมีความเชื่อว่า พญานาคได้ออกจากปล่องนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นที่เชื่อถือกันว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของพญานาคใต้บาดาล บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีลักษณะเป็นบ่อน้ำตามธรรมชาติ บ่อน้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่ากันว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ บางท่านลองมาทำการอธิษฐานเสี่ยงสัตว์บารมีว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ โดยลองอธิษฐานในน้ำภายในบ่อเปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆก็ปรากฏว่า น้ำภายในบ่อแห่งนี้ สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงได้ตามคำอธิษฐานจริงๆความโด่งดังความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อแห่งนี้จึงทำให้ผู้คนทุกชนชั้นนำน้ำบ่อนี้ไปรักษาโรคไปดื่มไปอาบไปบูชาไว้ ภายในบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองและครอบครัวมีหลายๆที่นำน้ำภายในบ่อนี้ไปรักษาอาการเจ็บป่วยของตนเองหรือของคนอื่นก็ปรากฏเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า เขาเหล่านั้น สามารถหายจากอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่บางโรคนั้นแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่รับรักษาแล้ว หรือเป็นเรื้อรังมานานแม้รักษาเท่าใด อาการก็ไม่เคยทุเลา ก็ลองนำน้ำภายในบ่อนี้ มาใช้ดูก็ปรากฏว่า โรคเรื้อรังมาแต่เดิมกลับสามารถหายได้อย่างไม่คาดฝันมาก่อนเลย ความอัศจรรย์จากบ่อน้ำแห่งนี้ยังมีอีกคือระดับน้ำในสระนั้นสามารถขึ้นลงได้เช่นเดียวกันกับระดับน้ำในแม่น้ำโขง ประการต่อมาคือยามที่มีบั้งไฟพญานาค บางครั้งก็จะมีลูกไฟลอยขึ้นจากสระน้ำแห่งนี้เช่นเดียวกัน สร้างความประหลาดใจกับชาวบ้านมากนักต่อนักแล้วอีกประการหนึ่ง คือที่สระน้ำแห่งนี้จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาคล้ายว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างหายใจอยู่ใต้น้ำ ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าพญานาคท่านหายใจออกมา คุณครูไม่ใหญ่เมตตาให้คำตอบไปว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนไปอธิษฐานให้รักษาโรคนั้น บางคนหายบางคนไม่หาย ขึ้นอยู่กับบุญบาปและการกระทำของตัว รวมทั้งความเชื่อด้วยหากพญานาคช่วยใครได้สำเร็จพญานาคก็จะได้บุญและบารมี และก็จะมีคนไปนับถือเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ซึ่งก็ยังไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง พระพญานาคยังต้องพึ่งพระรัตนตรัย ต้นชะโนด เป็นต้นไม้กายสิทธิ์ มีชื่อวิทยาศาสตร์คือลีวิสโตนาซาลาบัส ชะโนดเป็นต้นไม้ชนิดที่หายากมากในประเทศไทย ประกอบด้วยต้นมะพร้าวต้นหมากและต้นตาลรวมกันเป็นต้นชะโนดอยู่ในตระกูลปาล์มชนิดหนึ่ง ไม่มีหนามมีใบเหมือนใบตาล ลำต้นเหมือนต้นมะพร้าวลูกเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายหมากสูงประมาณ30 เมตร เหลือที่เดียวในท้องที่อำเภอบ้านดุง ซึ่งอยู่ระหว่างรอยต่อ 3 ตำบล คือตำบลบ้านม่วง ตำบลวังทอง และตำบลบ้านจันทร์ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ มีผู้หญิงจากคำชะโนดมายืมฟืมหรือเครื่องมือทอผ้า ก่อนปีพุทธศักราช 2500 พี่น้องชาวบ้านม่วง บ้านเมืองไพร บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มักจะไปพบเห็นชาวเมืองชะโนด ไม่เที่ยวงานบุญประจำปี หรือบุญมหาชาติ ที่ชาวบ้านเรียกว่าบุญพระเวท ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่บ่อยครั้ง บางทีจะมีผู้หญิงจากเมืองชะโนดมายืมเครื่องมือทอผ้าไปทอผ้าอยู่เป็นประจำ ประกาศชายงามที่คำชะโนด เจ้าพ่อพญาศรีสุทโธได้จัดมีการแข่งเรือและประกวดชายงามที่เมืองชะโนด นายคำตา ทองสีเหลือง ซึ่งเป็นชาวบ้านวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง ติดกับเมืองชะโนด เป็นผู้ได้รับคัดเลือกจากเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธให้ไปประกวดชายงาม และนายคำตาเกิดคลุ้มคลั่งอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ ญาติพี่น้องได้ทำการรักษา โดยใช้หมอเวทมนต์ อีสานเรียกว่าหมอธรรม จัดเวรยามอยู่เฝ้าดูแล แต่ในที่สุด นายคำตาก็ได้หายตัวไปนานประมาณ6 ชั่วโมง จากนั้นก็โผล่กลับมา และได้เล่าเรื่องเมืองคำชะโนดให้พ่อแม่พี่น้องฟังถึงความงาม ความวิจิตรพิสดารต่างๆของเมืองบาดาล ซึ่งต่อมาภายหลัง นายคำตาได้บวชอยู่ที่วัดสิริสุทโธ หรือวัดโนนตูม และได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อพุทธศักราช 2530 จากบล็อกโอเคเนชั่น ตำนานพญานาค เรื่องเล่าขานที่สืบต่อกันมานาน ตำนานพญานาคมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เรามีเรื่องเล่าพญานาคมีจริงหรือไม่ มาดูกัน